กาญจนบุรีนะครับ
นี่คุณต้อมครับนี่เราอยู่ในบูธวิไลนี่วิไลนี่คุ้นๆนะ
อ่า ถึงว่าสิครับคุณฟิล์มครับ
วิไลเราใช่ป่ะ
ใช่เลยครับโอ้โหตอนนี้เราต้องมาทำค้วามรู้จักกับอ่าเจ้าของผลงานกันก่อนเลยนะครับ
โอ
ครับผม
อ่า
ครับผมนายสุรบัญชัยบัวเกตครับ อยู่
อืม
แผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับ วิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรีครับ
อ๋อได้ข่าวว่าชื่อเล่นชื่อแชมป์ใช่ไหม
ครับผมเป็นแชมป์ทุกอย่างเลยนะครับ
อ๋อครับ ครับ
ครับผมสิ่งที่อยู่
ไอสิ่งประดิษฐ์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยเรายังไม่รู้เลยเนี่ยไม่เคยเห็นเลยอะ
ใช่ครับ ใช่เลยครับ
อ๋อ นี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่หนึ่งครับ เป็นสิ่งประดิษฐ์ คิดใหม่ทำใหม่เลย
โอ้โหคิดใหม่ทำใหม่มันสุดยอดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ
ก็คือ ก็คือเครื่องเตือนอุทกภัยผ่านระบบ เอส เอ็ม เอสนั่นเอง
อืม
กำลังฮอตเลยครับตอนนี้เพิ่งจะผ่านอุทกภัยมาโยกโยก
ครับผมโอ้โห ครับผมอื้อหือใช่เลยครับทำมา
นี่มีเครื่องเตือนขึ้นมาแล้ว
support กับโปรโมชั่น เอส เอ็ม เอส พอดีเลยนะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงมากเลยนะครับ
นี่
ครับผมได้ได้รับแรงบันดาลใจอะไรมาครับ ถึงได้สร้างนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ครับ
อืม อืมได้ไอเดียอะไรมา
ครับผม
อ๋อครับ ตอนนั้นเอ่อทางแผนกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยได้จัดการเรียนการสอน
ครับ ครับผม
ว่า หนึ่งเอ่อ ก่อนที่จะจบเนี่ยต้องมีโปรเจกต์จบ
ใช่เลยครับ
อยู่แล้วซึ่งนำความรู้ที่ได้เนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ก็คือ
ครับผม ครับผม ครับ
ออกมาให้เป็นสิ่งประดิษฐ์นั่นเอง
ใช่แล้วครับ
ซึ่งตอนนั้นก็ทางจังหวัดอยุธยาก็มีประสบ อุทกภัยด้วยเช่นเดียวกันผมจึงได้แนวคิด
โอ้โห
หลายๆจังหวัดเลยแหละ
พื้นที่ทางใต้เขื่อนนี่โดนมาหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ครับ
ไม่
ผมจึงได้แนวคิดนี้มาก็เลยสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาครับ
เท่านั้นแหละครับ เป็นแรงบันดาลใจขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
จุดประกายฝันขึ้นมาเลยคิดว่าเครื่องเตือนอุทกภัยนี้ ที่คิดทำขึ้นมาเพื่อใครครับ
เพื่อประชาชนทั่วไปแล้วก็ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ติดตั้งได้ทั้งในบ้านแล้วก็หรือไม่ก็สำนักงานหรือ
โอ้นี่
ศูนย์เฝ้าระวังเฝ้าระวังภัยด้วย
ครับ
โอ้ครับโอ้โห
โอ้นี่ว่าไงเนี่ยท่านอย่าช้าเลยดีกว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากรู้แล้ว
ครับผม
ว่าเครื่องเนี่ยมันใช้งานได้จริงหรือเปล่า
มันแล้วมันทำงานยังไง มันมีวิธีขั้นตอนทำยังไงบ้างนะครับ
เออมันส่งเข้ามือถือได้จริงหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวลอง
ครับผมเชิญเลยครับ
อ่าเดี๋ยวทดลองเลยครับ
ครับผม
เบอร์ผมก็ได้เบอร์ผมก็ได้
นะครับเอาเรามาที่เบอร์อ่า วี อาร์ ฟิล์มเลยดีกว่าครับผม
ครับ เครื่องนี้นะครับ
ครับผมขั้นตอนแรกนะครับ
สามารถ เอ่อส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ถึงสามเบอร์ครับ
โอ้โหสามเบอร์กันเลยทีเดียวนะครับ safety สุดๆครับ
โดยที่ โดย โดยที่ก็คือว่าถ้าน้ำท่วมถึงเซ็นเซอร์
ครับผมเซ็นเซอร์นะครับ
เซ็นเซอร์ตัวแรกครับ
อันนี้เป็นโมดูลใช่ไหมครับ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ครับซึ่ง
อ๋อ
เครื่องนี้ประกอบไปด้วยบอร์ด PIC controller
อ่าเอ่อคุณแชมป์ครับช่วยหันหน้าให้ทีมงานได้รับชมอ่าหน้าตาอันงดงามของท่านหน่อยนะครับ
ก็ บอร์ด PIC บอร์ด PIC controller โมดูล
ครับผม
ซึ่งตัวนี้นะครับเป็น input ก็คือ
อ่า
เซนเซอร์ ซึ่งเราเรียกว่าสวิตช์ได้ละก็ได้ครับ
ครับผมอ่าโอเคครับสวิตช์
เหมือนกับว่าขั้วบวกขั้วลบ
ใช่ครับ
ใช้การนำไฟฟ้าของน้ำนั่นเอง
ครับผมครับ
ถ้าเกิดว่า น้ำเนี่ยช็อตเซนเซอร์ตัวแรกก็คือ water is low ก็จะส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้าที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราตั้งไว้ได้หนึ่งถึงสามเบอร์ครับ
โอ้โห
เป็นภาษาอังกฤษด้วยตอนนี้กำลังรณรงค์ภาษาอังกฤษเลยนะ Water is low คืออะไรครับ
นะครับถ้างั้น ครับผม ครับผม
คือน้ำอยู่ระดับต่ำสุดครับ
โอ้โห
อ๋อ นี่มีสามระดับ medium high แน่ที่เหลือ
ใช่ครับ
ครับผม
ที่เหลือก็คือ water is middle ก็คือค่ากลางนั่นเอง แล้วก็
ครับผม
ลำดับที่สามก็คือ water is high ก็คือค่าสูงสุด
อันนี้อันนี้มันอันนี้มันส่งข้อความมายังไงครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ยังไม่ส่งครับ เรายังไม่ได้เซตค่าครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองทำให้ดูหน่อยได้ไหม
ถ้างั้นเราเรามาเรามาเริ่มกันเลยไหมครับขั้นตอนในการอ่า
ได้ครับ ครับผม
อ่า
ติดตั้งหรือ
ป้อนเบอร์เลย
ได้ครับ
ครับขั้นตอนในการใช้งานนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ขั้นแรกก็คือเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กก่อนเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอ
ครับ
แอล อี ดี นี้ก็จะขึ้น Please select ก็คือโปรดกด
อ่าโปรดเลือก
ใช่ครับ
ครับผม
มีส่งได้สามเบอร์ก็คือถ้าเรากดหมายเลขหนึ่งก็คือเบอร์ที่หนึ่งเราจะให้ส่งเบอร์โทรศัพท์ก็คือเบอร์เบอร์อะไรก็ได้ที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับผมอ่า
อ่าลองใส่เลยนะครับเป็นเป็นเบอร์ผมเองครับ
คุณฟิล์มครับขอโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับ
อ่าได้ได้ครับ
อ๋อ
ครับผม
อ๋อได้ครับ อ๋อครับ
เราจะมาดูกันนะครับว่าถ้าน้ำท่วมเนี่ย เอส เอ็ม เอส จะมาที่โทรศัพท์ของคุณฟิล์มไหมครับ
อ๋อไม่ทราบว่าเบอร์พี่ฟิล์มเบอร์อะไรครับ
ครับผม
ศูนย์แปดเก้าครับ
ครับผม
ศูนย์สี่สี่ครับ หนึ่งห้าห้าสี่ครับ
ครับผมเบอร์นี้คุณฟิล์มครับออกอากาศสดทั่วประเทศนะครับ
ครับเมื่อเราใส่เบอร์แล้วนะครับ เราต้องการจะเซฟเบอร์เนี่ย
ครับ
เราก็กดสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งก็คือ
ครับผม
อืม
ทำการเซฟเบอร์
อ่าทำการ
ครับ
แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ
save เบอร์เลยครับ
ครับ
ครับผม
หน้าจอ แอล อี ดี ก็หน้าจอ แอล ซี ดี ก็จะขึ้น finish คราวนี้เราก็ติ๊กสวิตช์ขึ้นมาที่
ครับผม
run คราวนี้ก็จะทำงานแล้ว
ครับ อ๋อครับผม
แล้วก็จะขึ้นคำว่า running ครับ running นี่คือพร้อมที่จะใช้งานแล้ว
อ๋อ
ครับผม
ในกรณีที่จะใช้เบอร์เดียวครับ เบอร์ที่สอง เบอร์ที่สามหรือก็คือเราจะใส่หมายเลขศูนย์สี่ตัวเข้าไป
ครับ ครับผม
ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเบอร์โทรศัพท์บนโลกนี้ไม่มีแน่นอนศูนย์สี่ตัว
ครับเออคุณคุณอ่าคุณแชมป์ครับ
ครับ
โซลาร์เซลล์นี่มีไว้เพื่ออะไรครับโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะครับ
โซลาร์เซลล์ ก็คือตอนแรกที่ผมไปประกวดที่ลพบุรีนะครับ
ครับผม
เราเครื่องเตือนอุทกภัยเนี่ย
ครับ
ใช้แต่ไฟบ้านอย่างเดียว
อืม
สองร้อยยี่สิบโวลต์นั่นเอง
ครับผม
คราวนี้ก็ได้รับเชิญจาก
ครับ
งาน ได้รับเชิญมาว่า
ให้มาโชว์นะครับ
มาโชว์ในระดับชาติอ่า
ใช่ใช่ครับ ให้มาโชว์ ซึ่งซึ่งเราไปแข่งที่ลพบุรี
ครับผม
ไม่ได้รางวัลก็จริงแต่เราได้แนวคิดมา เขาจึง
ใช่ครับได้ประสบการณ์
ครับ
ใช่ครับ เขาจึงได้
ครับผม
ชวนเรามาโชว์เพื่อเป็นแนวทางให้เด็กรุ่นใหม่
ครับ
ครับ
คนรุ่นใหม่
ครับผม ครับผม
ชาวอาชีวศึกษาของเรา
ครับก็คือโซลาร์เซลล์นี่คือ ประโยชน์ของมันเลยก็คือที่มี option เพิ่มขึ้นมามีไว้เพื่ออะไรครับ
ก็คือ มีไว้เพื่ออย่างง่ายๆเลยนะครับโซลาร์เซลล์เนี่ย ใช้พลังงานธรรมชาติ
ครับผม
ได้ได้ทั้งช่วยลดโลกร้อนด้วย แล้วก็
ครับ
และประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ
ประหยัดพลังงานถูกต้องครับ
ครับ
เพราะว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นพลังงานหมุนเวียนใช่ไหมครับคุณฟิล์มครับ
ใช่ครับ
ครับ
เอาเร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 าอย่าโมเสียเวลาเลยครับ เมื่อเราเซตเบอร์แล้วเรา
อ่า
ครับ
มาลองกันดีกว่าว่า
อ่าเดี๋ยวนี้จะเข้า
ข้อความนั้นจะเข้าไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ่าจะเข้ามือถือผมไหม
คือก่อนที่จะลองเนี่ย อ่า อ่าพิธีกรต้องถามก่อนว่าอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อ๋อตัวนี้เลยครับ
เพราะคือทั้งบูธนี่คือ
ฮอตเลยครับผม
โอ้โหครับ
เลย
ตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์ที่เราใช้จริงครับ
ผมตัวนี้คืออะไรครับ
เป็นเป็นเอ่อตัววัด ตัววัดที่เราทำขึ้นมาจำลองจากตัวที่
อ่าเป็นโมดูลอยู่นะครับ
ใช่ครับเป็นเป็นตัวเซ็นเซอร์นี่คือเราไปใช้งานจริง
ครับ
ที่บริเวณแม่น้ำซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยของเราเนี่ยมีเขื่อน
ครับ
ด้วยแล้วก็
ครับ
ทางทางน้ำไหลเนี่ยก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของเขื่อนเช่นเดียวกันก็คือ
ครับ
ใช่ครับ
อาจจะเกิดอุทกภัยหรือว่าน้ำ
อื ม
ที่ที่จะเป็นอุบัติเหตุได้ก็คือเราจึงก็ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยครับที่ที่ที่เป็นแนวคิด
ครับ ครับ ครับผม
ของเครื่องนี้ครับก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ
ครับ
ตัวล่างสุดนี้เลยครับ
ครับตัวนี้นะครับเอาตัวนี้จะเป็นอ่า
ตัวนี้ก็เป็น
water is low
water is low ครับสามารถเลื่อนได้ครับ
ครับผม ครับ
ทำเป็นสเกลเลื่อน
สามารถปรับเลื่อนได้ ใช่ครับตัวนี้ตัวนี้ก็
อ๋อครับ
water is middle ครับ
ครับผมและตัวบนสุดคือ
ก็เลื่อนได้
high นะครับ
ครับ ถามว่าทำไมถึงต้องถึงต้องทำเป็นเลื่อนได้ก็เพราะว่า
ครับ ครับ
เออสำนักงานหรือศูนย์เฝ้าระวังส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
มีเกณฑ์กฎเกณฑ์ที่ต่างกันไป
อืม
อย่างเช่น
ครับผม
ที่บ้านผมเนี่ยเขื่อนเนี่ย
ครับ
พื้นที่
ต่ำสุดเนี่ยก็คือแปดเมตร
ครับ
ต่อไปก็อาจจะเก้าเมตร
อืม ครับ
หรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่สำนักงานนั้นครับ
ครับ
เราก็เลยปรับขึ้นมา
ครับ
ครับผมครับคุณแชมป์ครับเอ่อสเกลเนี่ยวิธีการอ่านสเกลจะอ่านยังไงครับ
เห็นแถบสีแดงกับสีขาวนี่ไหมครับ
ครับผมครับ
เราเว้นไว้ช่วงสิบเซน
สิบเซนนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือมาถึงตรงนี้ก็คือยี่สิบเซนละ
ยี่สิบเซน
อ๋อคือแต่ละช่องนี่คือเท่ากันหมดเลยใช่ไหมครับคุณแชมป์ครับ
เท่ากันหมดเลยครับ ก็คือ
ครับผม
นี่นี่นี่ข้อความเข้ามือถือยังครับเนี่ย
โอ้ยังครับอ่าอ่าโอเคครับ
อ๋อยังครับน้ำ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 เรายังไม่ไม่ท่วมเลย
อ่าโอเคครับ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวลองท่วมหน่อยสิ
ลงไปดูกันที่โมเดลเลยดีกว่านะครับ
ครับผม
เออ เพราะท่านผู้ชมนี่รอนานแล้ว
ครับผม
เมื่อไหร่ข้อความจะเข้ามือถืออ่า
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับผม
เมื่อกี้ติดค้างไว้อยู่
ครับผม
ตามมาเลยครับคุณฟิล์มครับ
ครับตอนนี้น้ำกำลังจะท่วมแล้วนะครับ
โอเค โอ้โหน้ำท่วมครับ อ้าวข้อความเข้าครับ
ยังครับ
อ้าว
โอ้โห
อ้าวไอเราก็นึกว่าข้อความเข้านะครับ
อ๋อครับ ตอนนี้น้ำท่วมถึงสวิตช์
โอ้โห
ตัวแรกแล้วครับ หรือเซ็นเซอร์ตัวแรกครับ
อ่าโอเคครับ
เราใส่เบอร์อ่าเข้าแล้วครับ
โทษ <laughs> เข้าแล้วครับ
อ่า ลองกดอ่านดูนะครับ
โอ้โห เข้าไปดูในฟังก์ชันเลยครับว่า message ว่าอะไรครับ
อุ้ย โทษนะครับ นี่
ชัดเจนเลยนะครับ water is low นะครับ
น้ำได้ลดลงแล้วตอนนี้
เป็นการเตือนแล้วนะครับเป็นการเตือนแล้วว่าตอนนี้อุทกภัยกำลังจะมาแล้วใช่ไหมครับคุณแชมป์ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
เราก็ เรียกง่ายๆว่าโครงงานเนี้ย เจ็ดพัน บาทมันคุ้มครับ มันคุ้มที่จะ
ครับมันคุ้มกันมากเลยทีเดียวนะครับ
เสียถึงทรัพย์สินที่มากมายมหาศาลหลายร้อยล้าน
อ่าเกิดคุณค่า
ครับผม
ครับผม ได้ครับ
ครับอ่าอยากจะถามคุณแชมป์สักอย่างหนึ่งว่า
ด้านใน
ถ้าเกิดมีท่านใดสนใจนะครับที่จะอ่าติดต่อขอซื้อนะครับเอ่อ อ่าเครื่องเตือนอุทกภัย เอส เอ็ม เอส ครับจะติดต่อคุณแชมป์ได้ที่ไหนครับ
นี่เพื่อมี เพื่อมีเคลื่อนไหนที่เขาเห็น โอ้โห นี่
โอ้
น่าสนใจ
ครับผมตอน
ช่องทางที่
มาก
นี้กำลังมาแรงครับ
ง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือติดต่อมาได้ทางวิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรี หรือว่า R-Radio Network นั่นเอง
ครับ ครับผมมีเว็บวิทยาลัยไหมครับ
ครับ
วิทยาลัยก็ดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไคเซก ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ครับอ่าเราขอขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผม
วิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรีครับที่ได้มาให้ความรู้ความอ่าข่าวสารเกี่ยวกับเครื่องเตือนอุทกภัยโดยผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส ครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอเชิญชมนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์
ว่า ครับ
ในบูธต่อไปครับ ขอบคุณครับ